บวบไปครับนี่ ได้การได้การ ได้การพี่น้อง มาเกินบัตร ไป
ไงเลยบัดนี้
โอ้ย บวบเลยคุณ
เด็กอีกหนึ่งน่ะนอหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับผมเก่าบ่าวสกลคนสว่างครับแรงงานไทยนี่เสลียว หลังเลิกงานก็คือเก่า หาหน่อไม้ฝรั่งข้างทางนะครับ ช่วงนี้หน่อไม้ฝรั่งออกก็กินแต่หน่อไม้ฝรั่งนี่แหละพี่น้อง นะครับเมื่อนี้ มาหารออีก ป่านึงนะครับกำลังหายังบ่อลายปานไหน ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่ มากับกายครับมา โอ้เอาใส่ถุงก่อนนี่ นี่ครับผมพอได้แล้ว มีอีกบ่เนาะป่านี้เนาะพอชิม
ว่าอะไรเขียวมันคือหกเหรอ
เออมันคือช่วงนี้มัน <laughs> ยังหญ้ายังหลายอยู่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ก็เลย แต่ว่าก็พอได้กินอยู่เนาะ มาที่มานดิกบอกอะเลาะเบิ่ง ป้านี่ปีที่แล้วก็เคยมาหาอยู่แต่เมื่อปีนี้มันอยากหกหลาย ครับหกหลายขนาดนี้เลย โอ้ยครับหาอยู่หากิน นะครับ ป่านี้ ริมริมถนนนี่หลีครับส่วนมากก็จะมีคน ไอ มาเด็ดมันอย่างเอาแล้วนะ มีบ่ไกลเบิ่งดู
ย่างผ่านมาบ่มีบ่
ฮะมีบ่
หัวเก่ามันอยู่หันเด้แต่เก่าน่ะ อันนั้น
มีบ่
เออ
โอ้ มาพี่ให้พี่น้องเบิ่งแน่ไก่ มามาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก่อเก่ามัน
นี่ช่วงนี้หญ้ามันขึ้น นี่
เฮ้ยนี่บ่
แม่นมาดีไก่
แม่นบ่
นี่ โอ
โอ้นอนี่ไหม
้นี่พี่น้อง
พี่ผีนอผีอ้านอผีผีข้างในป๊อด
ปอด โอ้โอ้นี่
ขึ้นมาใหม่
นี่ห้อยเพิ่นเด็ดคือว่ามันสูงสูงกว่าหญ้าอันนี้มันอยู่ต่ำกว่าหญ้าจัดเอาเมีย รออย่างเขาโอ้
โอ้ย คืออ่อนสวยสวยนี่ป๊อดพุ่นอ่ะดอกนี่ไหม
อือหือ ปอด้พี่น้องมึงเอา
โอ ย หวานเจี๊ยบ
เอา นี่แหละมันจะอยู่ที่เขามาพี่หาเอาพี่น้องนี่ถือว่ามานแล้วนี่
ถือว่ามัน
นี่มานแล้วนี่มานแล้วนะครับเพราะว่าถ้าขี่จักรยานไปบ่เห็นครับต้องมาจอดจอดแล้วก็มาหาเบิ่งสิ นี่
อาศัยความชำนาญเนาะคือยังไงเพิ่น
เดี๋ยวให้ แมนให้ไกลเพิ่นเด็ด
เพิ่นยังเพิ่นหาอัน เก็บเห็ดอยู่บ้านเฮาเนาะ
แมน
หม้องใดเพิ่น
ฮู้ฮู้แรงมันฮู้เปียวมันนี่ว่างนี่กับเปียวเก้าว่าถ้าบ่พี่พี่ย่าเบิ่งนี่ว่าสิฮู้นี่ว่ามีนี่
พี่พี่อยู่ข้างใต้กัน
พุ่นนะ
เก็บบ่เรียกเฮา
โอ้ นี่พี่น้องพุ่นนะ โอ้นี่แม่นหมด
นี่นี่เจ้าเอามือคือเห็นบ่
เอออีวะ นี่หญ้ามันยังหลายมันก็เลยบ่เห็นแต่ว่าตานี่ตาเห็นแล้วนี่นี่นี่ นี่มันเป็นมีห้อยเล็ดอยู่นี่ครับนี่แต่ว่า
โอ้ยเก่า
ตรงนี้มันอาจจะสูงกว่าหญ้าคนเดียวเห็น
แต่อา แต่อาทิตย์ก่อนพุ่นล่ะ
เมียนอาทิตย์ก่อนละ
แต่ว่าเฮาเอาบ่เรียกเลย
เออ แจ๋ว
เอาอย่างเดียว
เก็บพอได้ไปพัดใส่หมูใส่อย่างกินพี่น้องนะครับ พอได้ได้การอยู่เด้นะครับ
ลวกกินนี่คือก็แซ่บ
ลวกกินก็แซ่บกินก็ตำมะฮุ่งกันยังแซ่บคือเก่าครับนี่
ดูนะกอเดียวนี่
ขอเดียวพี่น้องนี่เห็นปะ
กอเดียวก็ได้อันได้พัดแล้วตัวนี้
หวาย
ใช่หมู
แซ่บพี่น้องผมยอมรับว่าแซ่บกินเล่นๆครับเจ้ากับหยังกันยังแซ่บเลยครับ นี่เอาได้ละเฮาถือว่าได้คาบหนึ่งแล้วนี่ นะครับ
ดีมันดูทางนั้นช้ามันน่ะ
เลิกงานมากับมาหานี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวพี่เบิ่งก่อนทางนี้เบิ่งก่อนมีบ่ หาอยู่หากินครับพี่น้อง ช่วงนี้ หน้าหน่อไม้ฝรั่ง บ่มีละพี่น้อง นี่ครับข้างคลองเลยย่างมานี่นะครับ อยู่ข้างคลองพอดีนะครับ ถือว่ามาแล้วมื้อนี้นะครับ ป่ามันยังหกอยู่พี่น้อง ป่ายังยังหกยังอย่างอยู่โอ้พี่ สั้นจางลางนี่อย่างนี้แหนงบ่ดิ ปุ๊บ ย่างก็ต้องเบิ่งดิพี่น้องเพราะว่าทางมันเป็น ลาดชันนะครับ โอ้อันนี้นี่ห้อยเพิ่นมาเด็ดเอาล่ะเห็นบ่นี่นี่ ครับอันนี้เป็นแหนงมันนะครับแหนง แหนงนายแหนงก็กินได้อยู่เด้พี่น้องนี่ก็กินได้ที่เก่าคือกัน แหนงนี่ครับ นี่นี่นี่
กอเก่านี่มันบ่
แหนงก็เอา
ทางเข้าไปเห็นนี่
นี่ครับนี่ดิตัวนี้เพิ่นบ่เห็นนี่กำลัง ปุ่งขึ้นมาโอ้ตโตโอ้เกือบตก
โอ้ผีเนียงว่าเนียงมึงไงเด้
พี่นี่ดิเห็นพี่น้องพี่น้องนี่เห็นป่ะนี่
โอ้คือสั้นเลยวะ
เฮ้อ เอาดีๆดิ
โอ้ยเพิ่นเห็นก่อนเฮานี่
แมน
โอ้คือสั้นเลย
ห่วยระวังดิระวังดิ
คนไหนมีแต่เนียงขึ้นเนียงไงวะ
ถ้าบ่ ถ้าบ่นั่นก็บ่เอาละ ถ้ามันเพราะเป็นน้ำพี่น้องตกไปนี่เปียกเลยดินี่บริวารสันทีมันเปียกมันหนาว
แง่มันก็ทางขึ้นมาสิตัวนี้
หึ
ตัวเดียวเลย เห็นไหม
ตัวใด
โอ้ถึงแก่ว่ะ
วาด อ่ะ
นี่เขาจะเอาเก็บ
โอ้ยเขาเจ้ามาเอาไปแล้วโอ้พูดนี่
ห้อยเพิ่น
นี่ครับนี่
วันอาทิตย์ก่อนนี่ล่ะ
ซูมให้เบิ่งนี่นี่นี่
อาทิตย์ก่อนนี้ตัวนี้
อาทิตย์ก่อนหมดละ เดี๋ยวมันก็มีเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพิ่งเดือนกุมภานะครับ
อ๋อมันคือสั้น
เดือนมีนา นะครับมีนาปลายมีนาเมษาก็ยังมีให้กินอยู่ เรื่องราวของ อ่าหน่อไม้ฝรั่งนะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ นี่พี่น้อง เต็มกำมือแล้วไปไหนทางคุณนี่ปะ ครับนี่ครับเราต้องเข้าลึกๆพี่น้องถ้าแถวๆ ปากทางมันสีคนเห็นหลาย มีสาย มีวะทางนี้ มีมั้ยปะ นี่ครับ ไก่เวียดมาทางพี่ โอ้นี่นี่เห็นแล้วป่ะ เดี๋ยวไว้ก่อนครับนี่นี่ครับ หลายเตือกเฮ้ยโอ้นี่ดิ โอ้ ปอ นี่ครับเขาต้องมุ่นเข้ามาแบบนี้พี่น้อง โอ้ ปอดพี่น้องพี่ โอ้บวบเลยอ่านเห็นบ่ ถ้าบ่มาก็บ่เห็นนี่นี่ โอ้ปอ พี่ อือปอด ปอดบวบเลยพี่น้อง บวบเลยครับนี่ ได้การได้การ ได้การพี่น้อง ไม่เกินบัตร ไป
ไงเลยว่าที่
โอ้ย บวบเลยคุณ
เดี๋ยวอีกอันหนึงน่ะนอหนึง
อืมต้องเบิ่งดีๆพี่น้อง พี่ด่ะ โอ้ พี่น้องเบิ่งเอา ในการครับ
นอไงเลยวะ
นี่ตั้งตั้มตั้มนี่วะตั้มตั้ม
มันมีเบิดแล้วมันทางขึ้นมันมีคนเห็น
เห็นวะ
มันได้ทางขึ้นสูง
โอ้ เจ๋วพี่น้อง เอ้ามื้อนี้ได้ แนวกินแรงแล้วไปเต็มพุงหูรู้
ทางขึ้นยังบ่ได้เบิ่งเนาะ ก็